เอามาดูเรื่องนี้กันบ้างอีกเป็นพิธีกรรมที่น่าสนใจเป็นชาวบุรีรัมย์ที่เขาทำพิธีแห่นาคเข้าปะรำ
หือ
ทำแบบนี้เพื่อเป็นการเรียกขวัญครับ อ้าวคุณผู้ชมดูไปกับบรรยากาศในพิธีแห่นาคเข้าปะรำพิธีเนี้ยเขาทำเพื่อเรียกขวัญภายในงานบุญซึ่งเป็นงานบุญบวชชุมชนเขมรถิ่นไทยที่อำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์
อืม
ค่ะ
อย่างแรกที่เห็นเด่นๆเลยนะเดินมาแต่ไกลโอ้โหดูสีเนี่ย
ค่ะ
ไม่เหมือนที่อื่นจริงๆนะ
เออ
การแต่งตัวของนาคครับเขาจะมีกระโจมที่หัวนะแล้วมีสีสันที่แตกต่างออกไปอย่างที่ผมบอกไม่เหมือนงาน
ค่ะ
แห่นาคที่อื่นที่อื่นส่วนใหญ่นาคก็จะนุ่งแหละนุ่งขาวห่มขาว
ค่ะ
โอ้แต่นี่มาเป็นสีเลยแล้วยังไงรู้ไหมมีการบรรเลงเพลงกันตึมไร่รำสนุกสนานอะไรก็ว่ากันไปคุณผู้ชมฮะที่เห็นอยู่เนี่ยเขาบอกว่าเป็นพิธีแห่นาคเข้าปะรำเป็นการเรียกขวัญด้วยนะเป็นพิธีแห่นาคของชาวอีสานใต้เฉพาะบางจังหวัดบางพื้นที่จริงๆไม่ได้มีให้เห็นกันทั่วหรอกครับคุณผู้ชมครับมันจะเป็นเอกลักษณ์ของคนในพื้นที่เท่านั้น
อืม ค่ะ
อืม
แล้วอย่างที่เห็นโอ้ยบอกเลยว่าชุดของนาคสวมใส่อยู่เนี่ยที่นุ่งอยู่เนี่ยน่าสนใจเอาดีๆดูดูดูแต่เขามีการโปรยทานเหมือนกันนะ
อา
ค่ะ
นี่นี่เห็นไหมช่วงของการโปรยทานเนี่ยโอ้ยก็สนุกสนานอย่างที่เห็นนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ อืม
เอาละมาดูกันหน่อยเรื่องของการแต่งกายอ่านี่นี่นี่เห็นไหมพอ
แห่เข้ามา
ขบวนเนี่ยมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
เขาก็สนใจเรื่องของการแต่งกายของนาคนั่นแหละ
อ
ก็นั่นน่ะสิคุณ
คุณผู้ชม
า
แปลกตาดี
ที่เขาสวมใส่หรือว่านุ่งอยู่เนี่ยสีสันมันแปลกตา
ค่ะ
แบบเนี้ยเขาเรียกว่าผ้ากะนิวหรือว่าผ้ากะนิวะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าอ่านแบบไหนถึงจะถูกนะ
เออ
ผ้ากระนิว
แต่ว่าเขาเรียกว่าผ้าหางกระรอก
อืม
อ๋อเหรอ
เอออีกชื่อหนึ่ง
เป็นผ้าหางกระรอก
เอออาจจะเรียกผ้ากะนิวก็ได้นะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
แต่แล้วแต่ ได้ๆ มีภาษาพื้นถิ่นด้วยนี่
มีภาษาของพื้นถิ่นของคนในหมู่บ้านเขาจะเรียกว่านุ่งผ้าโฮเปราะ
ค่ะโฮเปราะหรือโฮเปราะเนี่ย
หรือว่าถ้า
ภาษาแบบออกเขมรนิดหนึ่ง
โฮเปราะโฮเปราะอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
อืม
อ้าวคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าอย่างที่รู้กันคือชาวอีสานในแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันหรอกกับพิธีกรรมก็จะมีความแตกต่างกันออกไปแล้วพิธีกรรมอย่างเงี้ยก็มาให้ดูกันเพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ
เราไม่ได้เห็นกันบ่อยๆ
จริง
จริงขนาดคนอีสานอ่ะคุณชิสา
ใช่ ดิฉันเป็นอีสานศรีสะเกษนะคะ
เออ
อืม
ศรีสะเกษก็จะมีหลายชนเผ่าหลายชาติพันธุ์อีก
ค่ะ
ใช่ไหม
นะคะ อันนี้ออกไปทางเขมร น่าจะเป็นเขมร
เออ
ซึ่งก็จะต่างกันอีกเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ถือว่าได้เรียนรู้เรื่องวัฒนธรรมประเพณีพื้นบ้านกันไปด้วยกัน
ใช่ไหม ครับ
ค่ะ
เออก็แปลกดีเนาะ ได้เรียนรู้ศึกษากันไปนะคุณผู้ชม
อืม